เรื่องราวของสองชีวิตต่างสายพันธุ์ที่คุ้นชินกับความพ่ายแพ้ระหว่างม้ายีนดอยที่ตัวเล็กจนทุกคนเนี่ยมองข้ามกับชายหนุ่มผู้ถูกกลั่นแกล้งและโดนเอาเปรียบมาทั้งชีวิตจนกระทั่งทั้งคู่เนี่ยได้เจอกับนายทุนและครูฝึกม้าคนหนึ่งที่จะนำพาให้ทั้งสองคู่หูเนี่ยก้าวข้ามคำว่าแพ้แพ้แพ้ไปสู่ชัยชนะอันยิ่งใหญ่ในภาพยนตร์เรื่อง Seabiscuit ม้าพิชิตโลก แรกเรื่องมาเนี่ยเราจะได้เจอกับชาวลูกจ้างร้านอะไหล่รถลากเขาที่เบื่องานเนี่ยก็ตัดสินใจลาออกมาเปิดร้านขายจักรยานแต่ว่าเขานั้นก็ขายไม่ได้สักคันจนอยู่มาวันหนึ่งก็ได้มีคนเนี่ยมาขอความช่วยเหลือให้เขาเนี่ยช่วยซ่อมรถยนต์ให้หน่อยซึ่งเขาที่อยากมีรายได้เนี่ยก็ตกลงจะซ่อมให้และตั้งแต่นั้นก็เริ่มมีคนเอารถมาซ่อมกับเขาจนเขาเนี่ยก็เริ่มมีชื่อเสียงและเปิดร้านขายรถยนต์เป็นของตัวเองจากนั้นเราเนี่ยก็จะได้เจอกับทอมชายเลี้ยงหมาคนหนึ่งที่วันๆเนี่ยเขาจะเข้าป่าไปหาควบม้าซึ่งเขานั้นก็จะกินนอนอยู่ตามป่าจนเมื่อกาลเวลาเปลี่ยนไปม้าเนี่ยก็เริ่มลดลงแถมป่าที่เขาเคยใช้ขี่ม้าเนี่ยก็กลายเป็นสนามแข่งรถไปแล้ว ตัดมาที่ครอบครัวไฮโซครอบครัวหนึ่งที่พวกเขาเนี่ยเห็นแววจอห์นนี่ลูกชายคนโตที่ชื่นชอบการขี่ม้าเป็นชีวิตจิตใจและไม่กี่เดือนต่อมาตลาดหุ้นเนี่ยก็ร่วงอย่างหนักจนทำให้มีคนตกงานมากมายและหลายครอบครัวที่ถังแตกเนี่ยก็ต้องอพยพเร่ร่อนไปสร้างชุมชนเล็กๆอยู่ด้วยกันรวมไปถึงครอบครัวของจอห์นซึ่งเขาที่ชื่นชอบการแข่งม้าเนี่ยก็มักจะพนันจนได้เงินมาให้ครอบครัวจนอยู่มาวันหนึ่งพ่อกับแม่เนี่ยก็ได้มาบอกลาเขาเพราะทั้งคู่เนี่ยตัดสินใจยกลูกให้คนอื่นไปดูแลจอห์นนี่ที่ไม่อยากไปนั้นก็ขอร้องพ่อแม่ซึ่งพ่อนั้นก็ได้ยื่นสมบัติสุดท้ายที่มีอยู่ให้จอห์นนั่นก็คือหนังสือที่เขาเนี่ยเคยอ่านให้ลูกฟังตั้งแต่เด็กก่อนจะกลั้นใจบอกลาลูกและพ่อเนี่ยก็ได้บอกว่าเขาเนี่ยมีพรสวรรค์และสักวันเนี่ยเราจะได้กลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้ง6 ปีผ่านไปชีวิตของจอห์นนั้นก็ระหกระเหินสุดๆซึ่งเขาเนี่ยก็ต้องมารับงานเป็นจ็อกกี้หรือคนขี่ม้าแข่งนั่นเองแต่ในทุกการแข่งขันเนี่ยเขามักจะโดนคู่แข่งแกล้งจนแพ้ตลอดซึ่งบางวันเขานั้นก็ต้องมารับจ้างต่อยมวยแต่เขานั้นก็แพ้ราบคาบและเขานั้นก็จะมีเพื่อนที่ชื่อว่าจอร์จี้ที่มักจะเห็นเขาเนี่ยสะบักสะบอมมาทุกครั้งแต่จอนที่ไม่ชอบให้ใครมาสงสารเนี่ยก็โวยวายใส่เขาซะงั้น กลับมาที่ครอบครัวของชาวซึ่งเขานั้นก็ยังคงทำธุรกิจขายรถยนต์อยู่วันๆเขานั้นก็ต้องเดินทางจนไม่ค่อยได้อยู่กับลูกและพอเห็นว่าพ่อเนี่ยไม่อยู่บ้านลูกชายของเขาเนี่ยก็แอบเอารถยนต์ไปขับเล่นจนสิ่งที่ไม่คาดฝันเนี่ยก็เกิดขึ้นเพราะลูกชายของเขาเนี่ยประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิตซึ่งเขานั้นก็เสียใจมากโทษตัวเองที่ทำให้ลูกเนี่ยต้องตายก่อนจะตัดสินใจปิดตายโกดังรถยนต์ของตัวเองลงส่วนภรรยาที่ทำใจไม่ได้เนี่ยก็ตัดสินใจหย่ากับเขาทันทีและตั้งแต่นั้นมาเช้านั้นก็เอาแต่เที่ยวเตร่เดินทางไปดูการแข่งม้าและแข่งวัวกระทิงเพื่อหวังที่จะได้ลืมเรื่องเศร้าๆจนอยู่มาวันหนึ่งก็ได้มีสาวสวยคนหนึ่งเนี่ยเข้ามาทักทายเขา เธอนั้นก็แนะนำตัวว่าเธอเนี่ยมีชื่อว่าเซราแถมเธอเนี่ยยังดูออกว่าเขาเนี่ยฝังใจเรื่องลูกอยู่ เธอเนี่ยเลยชวนเขาคุย เพื่อให้เขาเนี่ยสบายใจขึ้นทั้งสองเนี่ยก็เริ่มทำความรู้จักกัน ซึ่งเธอนั้นก็ทำทุกอย่างเพื่อให้เขาเนี่ยลืมเรื่องเศร้าๆ แถมเธอเนี่ยยังทำให้เขาเนี่ยกลับไปขี่ม้าในรอบหลายสิบปี แล้วเธอนั้นก็ทำให้เขาเนี่ยกลับมามีชีวิตชีวาได้อีกครั้ง จนเขาเนี่ยก็ตัดสินใจลั่นระฆังวิวาห์กับเธอ ต่อมาชาวกับภรรยาเนี่ยก็เดินทางมาเพื่อหาม้าลงแข่ง เจ้าของฟาร์มม้านั้นก็บอกว่าถ้าอยากได้ม้าเนี่ยก็ต้องมีคนฝึกม้าซะก่อน ซึ่งในตอนนั้นชาวนั้นก็ได้หันไปเห็นทอมที่กำลังฝึกม้าอยู่ เจ้าของฟาร์มนั้นก็เลยบอกว่าทอมน่ะมันเป็นคนบ้า กินนอนอยู่กับม้าในป่า ไม่มีบ้านอยู่ด้วยซ้ำแต่ว่าชาวเนี่ยกลับเห็นอะไรบางอย่าง จึงตัดสินใจเข้าไปคุยกับทอม และได้เห็นว่าเขาเนี่ยกำลังรักษาม้าตัวนี้อยู่ ซึ่งเขานั้นก็บอกว่าม้าตัวนี้เนี่ยลงแข่งไม่ได้แล้ว อยู่ไปเนี่ยก็เป็นภาระ เจ้าของฟาร์มเนี่ยเลยจะจบชีวิตมัน เขาก็เลยขอมันมาเลี้ยง เพราะว่าเขาเนี่ยไม่อยากทิ้งใคร เพียงเพราะคนคนนั้นเนี่ยได้รับบาดเจ็บ ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยชาวก็รับรู้ได้ทันที ว่าชายคนนี้เนี่ยมีของดีแน่นอน 3 เดือนต่อมา ทอมนั้นก็ได้มารับจ้างฝึกม้าให้กับชาว ซึ่งเขานั้นก็บอกกับชาวว่าม้าในสนามส่วนใหญ่เนี่ยคือม้าโชว์ไม่ใช่ม้าแข่ง และถ้าอยากชนะเนี่ยเราต้องเลือกม้าที่ไม่ยอมหันหลังให้กับการต่อสู้ กลับมาที่จอห์นซึ่งวันนี้เขาเนี่ยก็ได้มาขอเจ้าของฟาร์มให้จ้างเขาเนี่ยขี่ม้าลงแข่ง แต่เจ้าของฟาร์มนั้นก็เมินใส่ ให้เขาเนี่ยพาม้าด้อยตัวนี้ไปเดินวนจอห์นที่เซ็งเป็ดนั้นก็ต้องไปทำงานแล้วก็บ่นไป ซึ่งในตอนนั้นทอมนั้นก็เดินมาเห็นเขากับม้าตัวนี้ ก่อนที่ภาพเนี่ยจะย้อนกลับไปยังที่มาของม้าตัวนี้ ว่ามันนั้นมีชื่อว่า Seabiscuit เป็นม้าที่ตัวเล็กที่สุด วันๆเนี่ยก็เอาแต่กินกับนอน ลงแข่งทีไรเนี่ยก็แพ้ทุกที ทั้งที่พ่อของมันเนี่ยเป็นม้าพันธุ์ดุดันสุดๆ ต่อมาทอมนั้นก็พาชาวกับภรรยามาเลือกม้า ซึ่งทอมนั้นก็สนใจเจ้า Seabiscuit และบอกว่าเขาเนี่ยขอเวลาสักพักเพื่อที่จะฝึกมันลงแข่งให้ได้ หลังจากที่ชาวเนี่ยอนุมัติให้ทอมซื้อม้าตัวนี้ เขานั้นก็ต้องหาคนมาขี่ม้า ซึ่งแต่ละคนที่เห็นฤทธิ์ของเจ้าม้าตัวนี้ ก็ต่างพากันถอดใจไม่กล้ารับงานนี้กันสักคน ซึ่งในตอนนั้นทอมนั้นก็ได้หันไปเห็นจอห์นที่กำลังโดนรุมต่อย แต่เขานั้นก็สู้สุดกำลัง ซึ่งพอดูๆไปเนี่ยเขาก็ไม่ต่างอะไรกับเจ้า Seabiscuit เลยสักนิด จากนั้นทอมเนี่ยเลยให้จอห์นมาทำความรู้จักกับเจ้า Seabiscuit และถึงแม้ว่ามันเนี่ยจะดูก้าวร้าว แต่จอห์นเนี่ยก็ไม่ได้กลัว คอยพูดจาดีๆ และทำให้มันสงบลง จนในที่สุดมันเนี่ยก็ยอมให้เขาขี่จนได้ จากนั้นพวกเขาเนี่ยก็ลองให้เจ้า Seabiscuit เนี่ยลงสนาม แต่ทอมนั้นก็เห็นว่ามันเนี่ยวิ่งแปลกๆ เพราะเจ้าของฟาร์มเนี่ยให้มันวิ่งเป็นวงกลมทุกวัน จนลืมไปแล้วว่าม้าจริงๆเนี่ยต้องวิ่งยังไง ซึ่งทอมนั้นก็เริ่มฝึกนับหนึ่งใหม่หมดเลย ด้วยการสั่งให้จอห์นเนี่ยพามันวิ่งไปกลับในทุ่งกว้าง เพื่อให้มันเนี่ยได้วิ่งอย่างอิสระมากขึ้น ซึ่งพอเจ้า Seabiscuit เนี่ยได้ออกมาวิ่งจริงๆ มันนั้นก็วิ่งได้อย่างเร็ว ไม่ต่างจากม้าตัวอื่นเลย หลายวันต่อมาชาวนั้นก็พาทุกคนมาอยู่ที่บ้านของเขาและจอห์นที่เห็นอาหารหรูๆเนี่ยเขาก็ไม่กล้ากินเลยอ้างไปว่าเขาเนี่ยไม่หิวซึ่งทุกคนนั้นก็ดูออกเลยบอกให้เขาเนี่ยกินให้เต็มที่เลยเล่นทำเอาเขาเนี่ยถึงกับน้ำตาคลอ เช้าวันต่อมาชาวนั้นก็ตัดสินใจเปลี่ยนโกดังรถให้กลายเป็นคอกม้าและทอมนั้นก็หาแพะมาเลี้ยงเพื่อให้เจ้า Seabiscuit เนี่ยสงบลงแต่ที่ไหนได้มันเนี่ยกระดีดแพะจนกระเด็นลอยลิ่วไปเลยพอเห็นว่าไม่ได้การเนี่ยเขาเลยจัดชุดใหญ่ด้วยการหาม้าสาวเนี่ยมาอยู่กับมันซึ่งมันที่ได้สาวเนี่ยก็สงบลงอย่างเห็นได้ชัดเลยและเมื่อพวกเขาเนี่ยเอามันมาวิ่งบนสนามแต่ว่ามันเนี่ยก็ยังวิ่งไม่เร็วพอจอนเนี่ยเลยพยายามพูดจาบิ้วมันให้เจ้า Seabiscuit เนี่ยโชว์ฝีมือออกมาให้หมดจนกระทั่งมันเนี่ยก็ใส่เกียร์ม้าเร่งเต็ม speed ทาง3คนที่ได้เห็นเนี่ยก็อึ้งไปเลยซึ่งทอมนั้นก็คิดออกว่ามันเนี่ยต้องการคู่แข่งนั่นเอง ตัดมาที่สนามแข่งม้าที่แคลิฟอร์เนียโฆษกเนี่ยก็ได้ประกาศว่าวันนี้เนี่ยจะมีม้าติงตองอย่างเจ้า Seabiscuit มาลงแข่งที่นี่และก่อนที่จะเริ่มแข่งขันทอมนั้นก็คอยสอนจอห์นว่าให้ระวังม้าแข่งตัวไหนและบอกว่าถ้ามันเห็นคู่แข่งเนี่ยรับรองมันอัดเต็ม speed แน่นอนพอถึงเวลาลงแข่งเจ้า Seabiscuit เนี่ยก็วิ่งไล่หลังตัวอื่นออกไปพอขึ้นแซงได้คู่แข่งคนนึงเนี่ยก็บังคับม้ามาเบียดเขาซึ่งจอห์นที่ไม่ยอมเนี่ยก็เร่งเจ้า Seabiscuit ให้แซงพวกมันไปจนเขานั้นก็ขึ้นมาอยู่ลำดับที่2แต่อยู่ๆจอห์นเนี่ยก็กลับพิเรนเลือกที่จะไปเบียดคู่แข่งคืนทอมที่เห็นนั้นก็ถอดใจแพ้แน่ๆงานนี้ซึ่งมันเนี่ยก็เป็นอย่างนั้นจริงๆสนามแรกเนี่ยก็แพ้ไป หลังจบการแข่งขันจอห์นนั้นก็เอาแต่เถียงว่าเขาเนี่ยไม่ผิดชาวที่เห็นว่าเขาใช้อารมณ์เนี่ยเลยบอกให้เขาใช้สติจนจอห์นเนี่ยก็เงียบไปเลย เช้าวันต่อมาเขาเนี่ยก็ได้มาขอยืมเงินชาว10 เหรียญและบอกว่าไม่รู้จะได้คืนตอนไหนแต่ว่าเขาเนี่ยจะขอขี่ม้าเป็นค่าตอบแทนซึ่งชาวนั้นก็ใจดียื่นแบงค์ให้เลยและก็ไม่ต้องเอากลับมาคืนเขาที่เห็นเนี่ยก็น้ำตาคลอไม่รู้จะขอบคุณยังไงดีและตั้งแต่นั้นมาจอห์นนั้นก็ใช้สติมากขึ้นเขาเนี่ยก็พยายามขี่เจ้า Seabiscuit อย่างใจเย็นซึ่งพอทำอย่างนั้นเนี่ยเจ้า Seabiscuit มันก็เร่งความเร็วด้วยตัวมันเองจนมันนั้นตีตื้นตัวอื่นและพุ่งทะยานเข้าเส้นชัยได้สำเร็จและพอเริ่มมีชัยชนะชาวนั้นก็ประกาศผ่านสื่อว่าถึงม้าของเขาเนี่ยจะตัวเล็กกว่าชาวบ้านแต่ว่ามันเนี่ยก็ไม่เคยยอมแพ้ใครง่ายๆและพอข่าวเจ้า Seabiscuit เนี่ยแพร่สะพัดออกไปมันก็กลายเป็นม้าแข่งขวัญใจของประชาชนแถมจอห์นเนี่ยก็ได้ฉายาใหม่ว่าเรดโปลาร์ดและจากนี้เนี่ยผมขอเรียกเขาว่าเรดไปเลยนะครับซึ่งตั้งแต่นั้นมาเรดกับเจ้า Seabiscuit เนี่ยก็คว้าชัยมาเรื่อยๆจนพวกเขานั้นมีชื่อเสียงชนะมา6ครั้งติดแฟนคลับเนี่ยก็ต่างส่งของสมนาคุณมาให้ทั้งคู่ส่วนชาวนั้นก็ได้พาเจ้า Seabiscuit เนี่ยเดินสายแจกลายเซ็นไปทั่วแต่ทอมนั้นก็ไม่เห็นด้วยเพราะเขาเนี่ยต้องการฝึกม้าแข่งไม่ใช่ม้าโชว์ชาวนั้นก็เถียงว่าถึงยังไงเนี่ยเจ้า Seabiscuit มันก็กลายเป็นแชมป์ไปแล้วได้ยินอย่างนั้นเนี่ยทอมเลยเอาข่าวให้เขาดูและบอกว่าแชมป์จริงๆเนี่ยมันต้องเป็นอย่างนี้ จากนั้นทั้ง4คนเนี่ยก็มานั่งดูวิดีโอของม้าที่มีชื่อว่าไรอันมินเลาม้ายักษ์ใหญ่ของไฮโซที่ชื่อว่าริดเดิลที่มันเนี่ยสร้างชื่อเสียงจากฝั่งตะวันออกมากมายพอรู้อย่างนี้ชาวนั้นก็ให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อท้าทายว่าเขาเนี่ยอยากแข่งกับม้าของริดเดิลเพราะเชื่อว่าม้าเล็กอย่างเจ้า Seabiscuit เนี่ยก็ไม่เป็นสองรองใคร ตัดมาที่ริดเดิลเขานั้นก็ตอบโต้ผ่านสื่อว่าเขาเนี่ยจะไม่ลงแข่งกับชาวเพราะเขาเนี่ยไม่ชอบเอาเปรียบความด้อยของใครพอเห็นข่าวอย่างนั้นเนี่ยชาวนั้นก็ของขึ้นรีบไปขอสปอนเซอร์เพื่อจัดการแข่งขันและท้าริดเดิลแข่งขันชิงเงินรางวัล 100,000 เหรียญแต่ต่อให้ทำยังไงเนี่ยเขาก็ไม่สนใจประกาศตัวว่าเขาเนี่ยไม่อยากรังแกเด็กน้อย ตัดมาที่การแข่งขันที่แคลิฟอร์เนียซึ่งในวันนี้เรดกับเจ้า Seabiscuit เนี่ยก็ทำได้ดีขึ้นมานำโด่งเหมือนเดิมและเพียงแค่เสี้ยววินาทีเขานั้นก็จะถึงเส้นชัยแต่อยู่ๆม้าอีกตัวเนี่ยก็โผล่ขึ้นมาแซงจนคว้าที่หนึ่งไปแบบเฉียดฉิว หลังจบการแข่งขันทอมนั้นก็บ่นเรดยับเลยที่เขาเนี่ยไม่ดูเลยว่าคู่แข่งน่ะตีตื้นขึ้นมาซึ่งเขานั้นก็เถียงขาดใจว่าเขาเนี่ยไม่ผิดเพราะเขานั้นไม่เห็นคู่แข่งเลยสักนิดพอได้ยินอย่างนั้นเนี่ยทอมก็นิ่งไปก่อนที่เขาเนี่ยจะเดินมาบอกกับชาวว่าที่จริงแล้วเนี่ยเรดนั้นตาบอดข้างหนึ่งและชาวนั้นก็นิ่งไปสักพักและพูดคำที่ทอมเนี่ยเคยพูดกับเขาว่าเราเนี่ยจะไม่ทิ้งใครเพียงเพราะเขาเนี่ยได้รับบาดเจ็บ ต่อมาสื่อนั้นก็เริ่มตีพิมพ์เรื่องที่เรดนั้นตาบอดหนึ่งข้างซึ่งชาวเนี่ยเลยขอแถลงข่าวว่าถึงยังไงเขานั้นก็จะให้เรดเป็นจ็อกกี้ในทีมเขาอยู่ดีก่อนจะประกาศก้องถึงริดเดิลว่าถ้าไม่กล้ามาแข่งกับเขาเนี่ยเขาก็จะไปหาถึงที่เองแถมยังทิ้งท้ายว่าม้าของริดเดิล100 ตัวเนี่ยก็สู้ม้าพิการของเขาตัวเดียวไม่ได้สักตัว ต่อมาชาวนั้นก็พาทีมเดินทางมาหาริดเดิลถึงที่จริงๆแต่ริดเดิลเนี่ยก็มีข้อแม้ว่าตอนปล่อยตัวเนี่ยต้องใช้เสียงกระดิ่งและต้องแข่งในสนามของเขาเท่านั้นชาวที่คิดว่ามันชิวๆเนี่ยก็ตกลงทันทีจากนั้นชาวกับทีมนั้นก็มาแอบดูม้าตัวท็อปของริดเดิลซึ่งพวกเขาเนี่ยก็มีเวลาฝึกเจ้า Seabiscuit แค่2 อาทิตย์เท่านั้นพวกเขาเนี่ยก็เลยไปหาซื้อกระดิ่งมาซุ่มซ้อมกันในตอนกลางคืนจนพวกสื่อที่มารอดูพวกเขานั้นก็งงว่าทำไมไอ้พวกนี้มันไม่ซ้อมกันสักทีและทอมนั้นก็เริ่มฝึกให้เจ้า Seabiscuit เนี่ยเริ่มเดินวนในความมืดเรดที่มองไม่เห็นนั้นก็เริ่มกลัวแต่เจ้า Seabiscuit เนี่ยกลับวิ่งตามเส้นทางได้เป็นอย่างดีจนทำให้เรดนั้นหายกลัวไปเลย ต่อมาไม่กี่วันก่อนการแข่งขันเจ้านายเก่าของเรดที่ต้องการขายม้าเนี่ยก็มาขอให้เขาช่วยด้วยการให้เรดเนี่ยขึ้นขี่ม้าของเขาเพื่อว่ามันเนี่ยจะขายได้ไวๆแต่ในตอนนั้นม้าตัวนี้เนี่ยก็กลับตกใจเสียงรถไถมันเลยพยศจนทำให้เรดเนี่ยตกจากหลังมันแถมมันเนี่ยยังลากเขาไปอย่างไกลจนขาของเขาเนี่ยเกือบหัก ตัดมาที่โรงพยาบาลหมอนั้นก็ได้บอกว่าอาการของเรดเนี่ยค่อนข้างหนักต้องใช้เวลา2 เดือนเขาเนี่ยถึงจะกลับมาเดินได้ซึ่งที่แย่ไปกว่านั้นเนี่ยคือเขาไม่สามารถกลับไปขี่ม้าได้อีกแล้วจากนั้นทุกคนเนี่ยก็เข้ามาบอกข่าวร้ายกับเรดแต่เขานั้นก็ขอร้องทุกคนว่าห้ามยกเลิกการแข่งขันเด็ดขาดก่อนจะบอกให้ชาวเนี่ยไปเอาจอจี้เพื่อนของเขาเนี่ยมาขี่แทน และเมื่อจอจี้เนี่ยมาถึงที่นี่เรดนั้นก็บอกเทคนิคว่าเจ้า Seabiscuit เนี่ยชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรโดยบอกว่าต้องให้มันเนี่ยเป็นฝ่ายวิ่งตามไปก่อนแต่ถ้ามันได้เห็นคู่แข่งมันเนี่ยก็จะแซงตัวอื่นได้อย่างสบายๆ ตัดมาในวันแข่งขันระหว่างม้าของชาวกับม้าของริดเดิลซึ่งการแข่งขันเนี่ยก็เป็นการแข่งขันแบบ2 ต่อ 2 เพื่อประกาศแชมป์ของประเทศส่วนเรดที่บาดเจ็บเนี่ยก็นั่งฟังการแข่งขันผ่านวิทยุอย่างใจจดใจจ่อและเมื่อสิ้นเสียงกระดิ่งม้า2ตัวนั้นก็วิ่งออกไป ซึ่งจอร์จี้เนี่ยก็บังคับให้เจ้า Seabiscuit เนี่ยเป็นฝ่ายตาม ไม่นานเจ้า Seabiscuit เนี่ยก็เร่งความเร็วจนตีตื้นขึ้นมาได้ และในโค้งสุดท้ายเจ้า Seabiscuit เนี่ยก็วิ่งนำห่างออกมาได้ ซึ่งในที่สุดมันเนี่ยก็ได้กลายเป็นแชมป์ตัวจริง ซึ่งชาวกับทุกคนเนี่ยก็พากันเฮลั่นสนาม ส่วนจอร์จี้เนี่ยก็พาเจ้า Seabiscuit ไปโชว์ตัวกับแฟนคลับ และบอกว่าชัยชนะครั้งนี้เนี่ยมันควรจะเป็นของเรดมากกว่า หลายสัปดาห์ต่อมา ระหว่างที่ชาวเนี่ยพาจอร์จี้ไปเดินสายแข่งขัน ส่วนเรดนั้นก็กลับมารักษาตัวที่บ้านของชาว และทำได้แค่นั่งฟังการแข่งขันผ่านวิทยุไปเท่านั้น จนวันหนึ่ง เจ้า Seabiscuit เนี่ยมันก็พลาดล้มระหว่างการแข่งขัน ซึ่งสัตวแพทย์นั้นก็บอกว่าเส้นเอ็นของมันขาด และไม่สามารถกลับไปลงแข่งได้อีก ต่อมาเมื่อเรดเนี่ยได้เจอกับเจ้า Seabiscuit ทั้งคู่นั้นก็บาดเจ็บเหมือนกันเลย และเขาเนี่ยก็ทำได้แค่กอดปลอบใจมันไว้ ซึ่งถึงแม้ว่าทั้งคู่เนี่ยจะบาดเจ็บ ก็ยังพยายามฝึกซ้อมกันเท่าที่ไหว และเรดนั้นก็สังเกตเห็นว่าเจ้า Seabiscuit เนี่ยมันอยากวิ่ง เขาเนี่ยเลยพยายามฝืนตัวเองเพื่อขึ้นไปขี่มันอีกครั้ง จนชาวที่เห็นทั้งคู่นั้นก็อึ้งไปเลย ก่อนที่เขาเนี่ยจะปรึกษากับทอม ทอมนั้นก็เสนอว่ายังไงเนี่ยก็ต้องลองให้ทั้งคู่เนี่ยกลับไปลงแข่งดู แต่อยู่ๆชาวนั้นก็ดันเรียกให้จอร์จี้มาขี่เจ้า Seabiscuit ซะงั้น ซึ่งเรดที่เห็นนั้นก็ไม่พอใจ และด่าด้วยความโมโห ว่าม้าตัวนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ม้าของชาว เพราะมันเนี่ยเป็นม้าของเขาเหมือนกัน ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยชาวเลยพาเขามาปรึกษาหมอ เผื่อว่าเขาเนี่ยจะกลับไปลงแข่งได้อีกครั้ง แต่หมอนั้นกลับบอกว่ากระดูกข้อเท้าของเขาเนี่ยเพิ่งสมานกัน ยังไม่ควรกลับไปลงแข่งตอนนี้ เพราะถ้าพลาดขึ้นมาเนี่ยเขาจะเดินไม่ได้อีกเลย ซึ่งชาวเนี่ยก็คิดหนัก เขาเลยมาปรึกษาจอร์จี้ จอร์จี้เนี่ยเลยบอกว่าสำหรับเรดเนี่ยเขายอมให้เท้าพิการ ดีกว่ามีหัวใจที่ต้องพิการไปด้วย และเซราที่เห็นว่าชาวเนี่ยกำลังเครียด เธอนั้นแล้วของเล่นลูกของชาวขึ้นมา และบอกว่าเธอเองเนี่ยก็ชอบเล่นอันนี้ แต่เล่นแค่ไหนเนี่ยก็ไม่ชนะ แต่ว่าเธอเนี่ยก็ยังอยากเล่นอยู่ดี ก่อนจะขอร้องสามีว่าให้เรดเนี่ยได้กลับไปลงแข่งอีกครั้ง ตัดมาที่การแข่งขัน ทุกคนเนี่ยก็เป็นห่วงเรดกลัวว่าเขาเนี่ยจะไม่ไหว เซราเนี่ยเลยเอาของนำโชคมาให้ และอวยพรให้เขาเนี่ยโชคดี ส่วนทอมเนี่ยเขาก็ยังคงแนะนำก่อนการแข่งขันให้เรดเหมือนทุกครั้ง เขาเนี่ยเลยย้ำให้ทุกคนมั่นใจ ว่าเขาเนี่ยจะไม่ทำพลาดอีกแล้ว ซึ่งชาวกับภรรยาเนี่ยก็กังวลสุดๆ เพราะทั้งคู่เนี่ยห่วงเรดเหมือนกับลูกคนหนึ่ง มาที่การปล่อยตัว เรดนั้นก็ได้เห็นว่าจอร์จี้เนี่ยก็มาลงแข่งด้วย ซึ่งเขานั้นก็บอกกับเรดว่าต่อให้ได้ขี่เจ้า Seabiscuit เขานั้นก็ต้องมารับจ้างขี่ตัวอื่น แถมยังบอกว่ายังไงม้าตัวนี้เนี่ยก็เอาชนะเจ้า Seabiscuit ไม่ได้หรอก และเมื่อสิ้นเสียงระฆัง เจ้า Seabiscuit เนี่ยก็เปิดตัวรั้งท้าย และถ้าเร่งความเร็ว เท้าของเรดนั้นก็จะยิ่งเจ็บ แต่ถึงอย่างนั้นเขานั้นก็ยังพูดปลุกใจ ให้เขากับม้าเนี่ยฮึดสู้อีกครั้ง จอร์จี้ที่วิ่งมาเสมอกันเนี่ยเลยตะโกนให้กำลังใจ และเรดนั้นก็เร่งเจ้า Seabiscuit จนแรงม้าของมันเนี่ยเริ่มเพิ่ม และค่อยตีตื้นตัวอื่น และในโค้งสุดท้าย เจ้า Seabiscuit เนี่ยก็ขึ้นแซงตัวอื่นได้ แล้วทิ้งห่างออกมาอย่างสวยงาม และแม้ว่าทั้งคู่เนี่ยจะได้รับบาดเจ็บ แต่ก็สามารถคว้าที่หนึ่งมาได้สำเร็จ ซึ่งมันเนี่ยก็ทำให้ชาวกับคนอื่นๆเนี่ยทั้งดีใจและโล่งใจ ซึ่งเรดที่ได้รับชัยชนะเนี่ยก็บอกกับตัวเอง ว่าทุกคนเนี่ยคิดว่าพวกเขาเนี่ยเอาม้าตัวเล็กมาปั้น แต่ที่จริงแล้วม้าต่างหากที่ปั้นเรา และเราเนี่ยก็ต่างปั้นและเติมเต็มให้กันและกัน ก่อนที่ภาพยนตร์เรื่องนี้จะได้จบลงครับ ก็ได้จบกันไปอีกเรื่องนะครับกับหนังที่ผมได้นำมาสปอยในวันนี้ล้มแล้วเลิกคือคนแพ้ล้มแล้วแก้คือคนชนะ และภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็ได้สกอร์จาก IMDb ไป 7.3 ดาว ซึ่งหากว่าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดต่อเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่เรื่องต่อไป สวัสดีครับ